จากสินเชื่อสตอรี่โลนครับ คือสินเชื่อเงินกู้ครับ แฟนคนได้ยืมเงินทางเราไปครับสาวนี้อะครับชื่อเล่น
ผมงง คือจะให้ผมจ่ายตังค์แทนหรือว่าอะไรเนี่ยมีคนโทรมาหาผมหลายคนแล้วเนี่ยหาบอกแฟนผมไปกู้เงินเนี่ย ผมจะได้จ่ายให้มันจบๆไปรำคาญ
โอเค
โอเคอะไรวะงง
คุณเล่นไลน์ไหมครับ
โอเคอะไรเนี่ย
ถ้าจะจ่ายแทนก็
ทำไม ทำไมทำไมนะงงอะไร
ก็จะปิดยอดไม่ใช่เหรอครับ
เอ้าแล้วยอดมันเท่าไหร่ล่ะ
สี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทครับ
เออแล้วส่งหลักฐานที่เขาไปกู้มาให้ผมด้วยผมจะได้ไปตามเอาเขาได้ทำไมมึงพูดไม่ชัดวะมึงมึงคนไทยเปล่า
คุณไม่ชัดแล้วไงครับ
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะคนไทยเปล่า
คุณไม่ชัดแล้วไงครับหนักหัวโฟงเหรอ
คืออะไรพ่อพ่อมึงตายมึงเลยโทรมาเอาเงินกับกูคือพ่อมึงเป็นพม่าเหรอ
พ่อมึงเหรอตายสัตว์
พ่อพ่อมึงใช่ไหมคือพ่อ
ก็แฟนมึงยืมไปไง
คือพ่อกูอะตายไปแล้ว
โอ้ เป็นพ่อมาก พ่อไม่สั่งสอนเหรอควาย
กู ไอ้เหี้ยโทรมาพูดกับกูกูงงกับมึงเนี่ยมึงให้กูจ่ายตังค์ให้ไหมเนี่ยถูกแล้วเนี่ย
พ่อเหรอเฮีย
คือมึงให้กูจ่ายตังค์ให้ไหมเนี่ยสรุปเนี่ย
ก็มึงจ่ายมาก็จบ
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงพูดมาชัดๆดิ
มึงจ่ายมาก็จบ
จ่ายเหี้ยอะไรล่ะจะจ่ายอะไรล่ะมึงก็ก็อยู่มาจ่ายจ่ายแล้วจบจ่ายจบจบจบมึงขายลูกชิ้นอยู่ที่ไหนเนี่ยอ่ะมึงขายลูกชิ้นอยู่ตลาดไหนเนี่ย
พ่อเหรอขายลูกชิ้น
เอามึงจะเอาไงกับกูเนี่ยกูงงแล้วเนี่ยสรุปแล้วมึงจะเอาตังค์ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงคนไทยหรือเปล่าเดี๋ยวมึงพูดมาชัดๆดิ
ส่ง ไอ ดี ไลน์มาดิ
เอาไอ้เหี้ยมึงมีเบอร์กูมึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูใคร
มึงส่งไอดีไลน์มาดิ
มึงคนไทยหรือเปล่าเดี๋ยวมึงพูดมาชัดๆดิ
แล้วมึงจะเอาอะไรเนี่ย
เอามึงพูดชัดๆดิกูฟังมึงไม่รู้เรื่องมึงร้องเพลงชาติไทยให้กูฟังหน่อยดิ
โถ่เหรอ ร้องให้ฟังทำไม
เออมึงร้องให้กูฟังหน่อยดิไอ้ควายกูไม่โง่ขนาดโอนเงินให้มึงหรอกไอ้เหี้ย
โถ่ไอ้ควายโถ่เฮีย
เอาแต่ฟังภาษาฟังภาษาไทยรู้เรื่องนี่หว่ากูนึกว่าฟังไม่รู้เรื่องโอ้ยนี่กูคุยกับมึงตั้งนานเนี่ยเอาเลขที่บัญชีมาเดี๋ยวกูโอนตังค์ไปให้ไอ้ห่ารำคาญแล้ว
เดี๋ยวกูโทรใหม่ควาย
อ้าวกูจะเอาเลขที่บัญชีทำไม